อ้าวมัน ดาวแหละ
อืม
ต้องกดทางงานนี้
นี่กดเฮ้ยอันนั้นก็เหยียบดิเห็นไหม
มันก็ที่ทำไม
ตาย
มัน
คิมต้องมาเหยียบตรงนี้
ก็มัน
เหยียบสีแดง ไม่ใช่ เดินดิเดินมา อันนี้ดึง นี่เดินมานี่
เขาก็หายใจไม่ออก
เดินไปที่สีแดงๆอ่ะ เดินไปที่ดาว
ปล่อย เห็นไหม
อ่ะ นี่เดินมานี่
มัน
เอาเดี๋ยวตายนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทางโน้น
อ้าวมันจะมาได้ไงอ่ะ มันหลับอยู่นะต้องไปล่อมันมา เดินไปหา
ไม่เดี๋ยวมันกัด
อ่า
รอมันเหรอ
นี่
รอมันมา
เฮ้ย มันมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหน่อย เร็วเร็วเร็ว
แล้วไปตรงโน้นหน่อย
ไม่ อุ้ยเก่งจังเลยอีกตัวนี่มากินมากินนี่ก่อน
นี่น้องเก่งอ่ะ
แล้วก็ไปนี่
โน้นตัวโน้นก็มีอ่ะ
เนื้อนะอีกตัวทำไงอ่ะ
เนื้อกดให้ชิมดูหน่อยชิมทำไมอ่ะ
นี่วาง
ต้องโยกมันมาก่อนนะ
เฮ้ยเฮ้ยตายตาย โดนไล่แล้ว
แล้วมัน
เห็นไหม เดี๋ยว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 
เดี๋ยว
ตายตาย
สมหนึ่ง
นายเอกไม่ช่วยแล้วเล่นเอง
มาเดี๋ยวน้อยช่วย
นะ
มา
ช่วยชิมหน่อยได้ไหมได้ไหม
น้าเกมอะไรอ่ะ
ต้องรอมันตรงนี้ก่อน
อืม
แล้วมารอมันนะ รอมันให้มา ตึ้ง
เร็ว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 
นะมันเกินเกิดไปสองทำไม ต้องมันอยู่ตรงโน้นแน่เลยนะ นี่ได้แล้วนะอีกเก่งก็บอก
เป็นไงหออ่ะ อืมมาดูหน่อย มาแล้ว
เราช่วยชิมหน่อยนะ ได้ไหมได้ไหม เอาเร็ว มันเห็นเราเปล่า
ไม่เห็นสิ
เร็ว นี่ เรียกจูนจีนเหรอยายอ่ะ
อืม นี่มาอีกแล้ว
นับจริงเปล่านี่
เร็วเร็ว
อ้าว
ไว้มันมา อ่า
กินทั้งหมดเลย
เก่งไหม เต้นด้วย เต้นด้วยเต้นด้วย
ต้องการนี้ก่อนนะ
ครับ
ลุง มันมาได้เปล่าวะ
ปล่อย
เอาโหติดหน้า
ใครทำ
คิมไงคิมต้องเดินมาก่อนเดินกดเดินมานี่
นะต้องมันไม่มาตรงนี้แล้วอ่ะ
นี่กดเดินมา อันนี้
ต้องมันก็มาตรงนี้ไม่ได้
เดี๋ยวนะ
จะไป
เอาเดี๋ยวเอาไหม
ไป
เดี๋ยวดิ
น้ายิงนาน
นะ
ไม่นะเอกอันนี้มันทำให้ ยิงไกลไงนะเอกจะยิงสีฟ้านู่น ไม่โดนเห็นไหม มากินนี่ หึ
นะ
จ้ะ
มันทำไมไม่มา
เออ
ต้องเอาเก็บตังค์ไม่ใช่
อืม
ขอเจอ
อืม ไม่คิมเดี๋ยวเอาตรงนั้นก่อน
นะถ้าการีหนูขอใส่ท่าแดนเซอร์นะถ้ามันมีอ่ะ
เดี๋ยวดิ